เสี่ยวไปท่วมอีหลีบ่ ว่าออกบ้านจังหารแล้วเด้ บ้านจังหารออกแล้ว น้ำชี มาจากสารคาม อีกจัก 3-4 มื้อ คันตกแบบนี้ก็บ่แน่เด้ เสลภูมิเฮา ทางจันทน์ท่วม ท่วมหลายจุดแล้ว เข้าในตลาดจันทบุรี ที่แรกอาจารย์ว่าสิไปจันทน์ พอดีลูกศิษย์เพิ่นมานอนนี่ ก็บ่อยากให้อาจารย์ไป เพราะว่าคอกำลังหวิด เพราะว่าแรงงานต่างด้าว มาจากเขมร มาเก็บลำไย แล้วก็ทางมะขามก็เป็นหลาย แล้วมาลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดอาจารย์ ทางบ้านอ่างก็เป็นหลาย ตกลงก็เลยงด บ่รับกฐินอีกปีนี้ ปีนี้จันทบุรี พระอาจารย์ไปเดี๋ยวก็จะเอาโควิดมาฝากพี่ฝากน้อง ตกลงก็งดไป ทั้งพระทั้งโยม ปลอดภัยไว้ก่อน เอาเว้ากันบ่ได้ยินเนาะ เอารับพรเลย เทศน์ก็เทศน์มาหลายแล้วละ เทศน์เอาผู้ใดอยากได้ โลกเขาก็มีกับดีกับชั่ว มีสองอย่าง ผู้ใดมีปัญญาก็เลือกกินเอา ปลาก็มีทั้งก้างทั้งเนื้อ ธรรมะนี่ของเก่าเด้ บ่แม่นของใหม่ ที่เฮาสวดนี่ เพื่อน้อมมาเป็นคติสอนใจ เว้าแต่เรื่องบ่เที่ยง รูปังอนิจจัง รูปบ่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาคือการเสวยอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์ชั่ว อันนี้ก็บ่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาก็บ่เที่ยง สัญญาคือความจำไม่ จำได้หมายรู้ สัญญา สัญญาอนิจจา ว่าซั่น เฮาแปลบ่ออก ที่สวดไปเมื่อกี้ สัญญาก็บ่เที่ยง เฮาจำได้ก็หลงก็ลืม เวทนาคือการเสวยอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วก็บ่เที่ยง พระเจ้าเพิ่นเว้ามา 2,600 กว่าปี เราจะเอาอะไรแน่นอนกับโลก ที่หมุนไปโดยไม่มีการหยุดยั้ง ซึ่งเข้าพุทธภาษิตที่ว่า โลกนี้อนิจจัง คราวรักก็อย่ารักหลาย เอาไว้ถ้าซังแหน่ คราวซังก็อย่าซังคักหลาย เอาไว้ถ้ารักแหน่ วางใจเป็นกลางได้ เราก็จะมีความสุข รักเขาหลายก็เป็นทุกข์ เกลียดเขาหลายก็เป็นทุกข์ มันบ่พอดีโลก คำว่าโลกมีทั้งสุขทั้งทุกข์ เป็นมาแต่กาลไหนๆ ผู้ใดเข้าไปยึด มันก็เกิดทุกข์ตัว ภาลาหะเวปัญจขันธา ผู้แบกภาระเป็นของหนักหนา พระเจ้าเพิ่นว่า ภาลาหะโรจะบุคคโล แต่บุคคลก็ยังถือภาระไว้ ภาลาดานังทุกขังโลเก ผู้ปล่อยวางภาระได้เป็นของเบา เฮาเนี่ยโกรธก็ยึดถือ เกลียดก็ยึดถือ รักก็ยึดถือ ชังก็ยึดถือ ไม่รัก ไม่ชัง ไม่โกรธ ไม่เกลียด นั่นล่ะหม่องความสุข รักหลานก็จะไปรักเขาหลาย พอตายแล้วก็ไปอยู่ในท้องหลานก็ได้บัด ไปเกิดนำเขา เรียกเขาว่าถ้ามันโจทย์ตายผู้ใดตาย แม่ใหญ่หยังก่อ อยู่คุ้มใดอะ เฮาบ่เคยอยู่บ้านเฮา เฮาบ่เคยรู้จัก เฮาเป็นคนแถวบ้านอื่นนี่ บ่เป็นคนบ้านโจทย์ บ้านโจทย์รู้จักเฮา ตอนเฮามาสร้างวัดนี่ แต่กี้เฮาก็ธุดงค์ไปภาคเหนือ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ตอนนี้อยู่บ้าน จนสิแจกข้าวหามันทั่ว ไปบ่ส่งข่าวไทบ้าน ถ้าเราไม่มีดีเราจะไม่กลับ ไปหาความดีมาฝากพี่ฝากน้อง เอาจบ เอาให้พร โอ้ย อนิจจาติ อนิจจา วต สังขารา อุปาทาวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะระณิ วา หิงสุยา มะริงสุ ตะเถวะหัง มะริสสามิ นาทิเม ตะสัญญา ฝนมันก็เฮ็ดดีดอก เก็บไม้เก็บไหลเก็บงานแล้วหมด เพิ่นก็จั่งตก บุกงานอยู่ 3-4 มื้อ ก็ละวันอาทิตย์ นัดตัดหญ้า ปากทางเข้ามา พัฒนาต้อนรับกฐิน มานี่ เอา ให้พรเสียงดัง
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา บาลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต